สวัสดีครับ นี่คือ MP5K PDW จากค่าย Cyma นะครับผม คือปืนตัวนี้ที่ทำไปนะครับ ก็ติดหูพ่นไฟเพิ่ม เปลี่ยน drum mag แต่ drum mag ตัวเนี้ยเป็นของมารุฮิซึ่งราคาแพงอยู่ แล้วก็ซื้อรางมาติด dot แล้วก็เปลี่ยนพันท้าย ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าพันท้าย SBA 3 หรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็มีติดไฟฉายเพิ่ม ซึ่งผมเจาะรูและยึดรางเอง เพราะว่าไอชุดรางที่มีเป็นแอมล็อกถึงข้างบนตรงที่มายันตรงศูนย์หน้าเนี่ย ราคามันค่อนข้างสูงครับผม ก็เลยเจาะรูแล้วก็ใส่รางเอาเอง นี่คือสภาพโดยรวมครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณมากครับ